นี่จะได้ดูหรือเปล่าครับ ม้าดีกันหลกของเขา ส่วนลูก้านี่ก็ ชกมาห้าสิบครั้งก็ถือว่า ไม่มากไม่มายครับถ้าเทียบกับแสนชัยแล้ว แต่ด้วยความสดความเป็นหนุ่มเนี่ยครับ เขาจะแก้ทางมวยของแสนชัยยังไงโอ้โหกระโดดสลับเตะ โอ้โห
อืมจะจะจะคืนด้วยนะครับทางด้านของลูก้าโรมาครับแสนชัยทำได้เขาก็จะทำได้ครับ
ครับ
เอาละครับเตะพับในของแสนชัยครับลูก้าโรมาโอ้แข้งซ้ายสูงครับดูครับแสนชัยครับคือดูแสนชัยชกแล้วก็เพลินตาแหละครับเราก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับคือมันเพลินตาจริงๆนะฮะ
ไม่ ดู ตัว ดู ครับดูตัว ดูตัวสั้นกว่าครับแต่เตะข้ามหัวไปเลยเมื่อกี้นี้
อืม ชาวต่างชาตินี่เขาจับจ้องมองดูทุกคนแหละครับลีลาของแสนชัยครับ ทุกคนอยากเป็นลูกศิษย์ทั้งนั้นครับ
ครับนี่หลังจากชกนี่ไม่ได้กลับเมืองไทยนะฮะไปสัมมนาต่ออีกสามประเทศ
ครับ
นะฮะน้องเจี๊ยบก็เป็นห่วงอยู่บ้านนะฮะแต่แสนชัยเป็นคนรักครอบครัว
อืม
นะครับ
<laughs>
น้องนิสัยน่ารักครับเป็นคนรักครอบครัว
ครับผม
ครับ
นี่คุณพูดประชดปะเนี่ย
จริงๆฮะใครที่เป็นครอบครัวเขาเขารักหมดครับ
<laughs> ครับโอ้ดูครับแม่สลับขาจะถีบหน้าเลยครับแสนชัยครับ
โอ้โหกระโดด กระโดดถีบหน้าเลยฮะถีบหน้าเน็ตเหมือนตะกร้อ
อืม ดูครับนี่ครับต่อยมวยก็รวยได้ครับ พี่น้องแฟนหมัดมวยชาวไทยที่ดูอยู่ทางบ้านณขณะนี้ครับลูกหลานอยากจะออกกำลังกายเล่นกีฬาครับหรือว่าอยากจะมาต่อยมวยไทยไม่ต้องกลัวลูกเจ็บหรอกครับ
ครับ
ก็ดีกว่าไปให้คนอื่นเขาเขาเขาเตะนะครับหรือว่าไปเป็นอันธพาลไปเป็นนักเลงประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นนี่ต่อยมวยไทยได้ได้ออกกำลังสุขภาพดีได้ตังค์ด้วยครับ
ถูก ถูกต้องครับณเวลานี้ก็ตีหนึ่งครึ่งครับ นอกจากขอบคุณมิตรรักแฟนมวยของไทยไฟท์แล้วที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณทางด้าน พวกเสียบอลแล้วนอนไม่หลับดูกันด้วยนะฮะตอนนี้
<laughs> เออ
แมนยูสองหนึ่งลิเวอร์พูลเสมอนะฮะ
เออ อืม อ่ะก้นจำเบ้าไปครับทางด้านของลูก้าโรมาครับ แสนชัยเดินเข้าอุ้ยฮุกขวาครับ ดูดูเหมือนเล่นง่ายดูเหมือนทำง่ายเลยนะครับ
control คู่ต่อสู้ทั้งหมดแหละครับ จังหวะเข้าจังหวะออก การขยับหลบหลีกดูฮะดึงหมัดนิดเดียว ศอกขวาเข้าไป
โอ้ นะครับรูดตัวลงมาแล้วครับแล้วก็ฟันศอกขวาครับแสนชัยครับ
คือปวดหัวฮะคู่ต่อสู้ไม่รู้แกจะออกลูกไหน
อืม เนี่ยครับลูก้าโรมาครับ โอ้แข้งนี้แม่มันหลุดไปได้ยังไงครับแสนชัยโมโหแข้งซ้ายของตัวเองครับเตะหลุดไปได้ยังไงครับอืมคราวนี้ไม่พลาดครับก้นจำเบ้าไปครับ
ขึ้นไปเนี่ยเหมือนแกไปสอนคู่ต่อสู้นะครับไปสอน เอ่อเขี่ยร่างให้ล้ม
อืม
ออกอาวุธยังไม่เน้นสักเท่าไหร่วันนี้
นี่ครับทำไมทุกคนถึงอยากจะมาร่วมสัมมนากับแสนชัยครับ เนี่ยครับคือโลกของ การสื่อสารนี่มันไปไกลนะครับทะลุทะลวงแล้วนะครับโลกโซเชียลครับทุกคนได้เห็นคลิปการชกของแสนชัยได้เห็นการชกของแสนชัยในไทยไฟท์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ราชดำเนินลุมพินีแต่ก่อนของเขานะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนนี่ศรัทธาครับศรัทธาในตัวเขาเอาหมดยกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูแสนชัยกันต่อครับพักแป๊บเดียวครับ ที่สองนะครับ
ครับ
เชียร์กันต่อลุ้นกันต่อนะครับแม่กำลังใจยังดีเยี่ยมนะครับทั้งแสนชัยแล้วก็ลูก้าโรม่าครับ
ยกที่สองครับตามกันต่อครับแสนชัยขยับเข้าหา ซ้ายลำตัว
แข้งซ้ายครับขยับขยับแม่จะสลับขา ทำให้แสนชัยดูบ้างครับ นี่น่าจะน่าจะเคยเข้าคอร์สฝึกซ้อมกับแสนชัยมาเหมือนโอ้แข้งซ้ายครับเซเลยครับแล้วก็ถีบซ้ายครับดูฮะ
โอ้ย โอ้โหนี่คือ
โอ้โหดูครับคุณผู้ชมครับ
โดนขมับ ขมับแล้วก็ค่อยวูบลงไปยังไม่วูบถีบลงไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
กรรมการนับ
ร้ายจริงๆครับแสนชัยครับ
ยังไงครับ จะน็อกโอ้โหดูฮะเหลี่ยม
โอ้นี่นี่หงายท้องไปเองนะครับ
คือขัดขาเหลี่ยมหน่อยเดียวเท่านั้นเองครับ
หมัดซ้ายครับแสนชัยครับ เอาละครับรอดไม่รอดแล้วครับตอนนี้ ต้องต้องทายกันว่าจะรอดหรือไม่รอดแล้วนะครับทางด้านของลูก้าโรมา
แสนชัยก็ผ่อน
เอจะเอาคืนครับ
ผ่อนแล้วครับ
เนี่ยครับ
น่าจะ
จะเอาคืนเหมือนกันครับลูก้าโรมาพยายามทำทุกอย่างที่แสนชัยทำนะครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพยังไม่ได้เท่านั้นเองครับ
มันต้องฝึกกันหลาย ปีครับกว่าจะได้แบบนี้ประสบการณ์ต้องเยอะมากๆครับ อยู่ๆจะมาเรียนแบบอาจจะทำได้เหมือนแต่ว่าทำไม่ได้ครับ
อืม เดินเข้าหานะครับแสนชัยครับ เนี่ยครับ
อือหือ
เขาก็เผลอด้วยนะครับไม่คิดว่าแข้งซ้ายของแสนชัยจะตวัดมาแบบนี้ครับ
อือหือ เขี่ยล่างขึ้นบนสวยครับศอกโอ้ย ใกล้เจอศอกจังหวะเข่าแกก็เข่าโอ้สารพัดพิษจริงๆตัวนี้ แสนชัย
เดินนะครับ แสนชัยก็
โอ
ชกแล้วโอ้ยดูฮะแข้งซ้ายนี่เต็มชายโครงเลยนะครับ
้ย เตะซ้ายเต็มขี้โพแล้วครับลูกนี้
อืม
โอ้ย
ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงไม่ถึงครับชักจะกล้ากล้ากลัวๆแล้วครับ
ลูก้านี่จะดูชุๆหน่อยร่างกายเออโอ้ดีใจฮะจับแสนชัยทุ่มล้มได้ดีใจ
โอ้ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับชีวิตทีเดียวครับลูก้าโรม่าครับ
อ่าเอาละฮะ ก็เสียฟอร์มกันบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรครับเพราะมวยอย่างนี้นะครับมันเหมือนกับสาดน้ำใส่กันก็โดนมั่งแหละครับ
อืม
อืม
เปียกมากเปียกน้อยนะฮะ
ครับ
เดินครับแสนชัย เชื่อว่าแสนชัยจะเอาคืนเจ็บๆนะครับดูครับ
โอ้โห
ลูกถีบครับนี่แค่ถีบนะครับไม่ใช่จีบนะฮะ
ฮะถีบครับ ไหลไปมัน
อืม
สามสี่เมตรโอ้ยต่อยซะเตะซ้ายเอายังไง
แม่ขี้เล่นนะครับเป็นเป็นเป็นเด็กขี้เล่นเป็นกันเองนะลูก้าโรมา
คือ คือเขาคือเขากระโดดโอ้ย
โอ้
ไม่เล่นด้วยแล้วครับ
ศอกขวาครับ
แสน แสนชัยไม่เล่นด้วยครับตอนนี้ครับ
ไม่เล่นด้วยนะ
อ่า
โอ้อาถีบขวาคืนครับลูก้าโรมาครับเอาบวกหมัดซ้ายครับแสนชัยครับ เชื่อว่าเชื่อว่าแสนชัยเอาจริงนะครับตอนนี้สับศอกซ้ายแล้วก็เสียบเข่าซ้ายครับ หมดยกที่สองครับ
คุยกันครับคุยกันก่อนหมดยก
อ่าบักหำบักหำบักหำไปกินน้ำอ่า
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
<laughs> เอาพักก่อนเดี๋ยวมาครับคุณผู้ชม
ที่จะคือเขาลอกเลียนแบบทุกอย่างแหละครับ ก็นี่เป็นสิ่งที่ดีครับของคนไทยวัฒนธรรมไทยโดยมวยไทยนี่นะครับโอ้โหถีบสวยครับซ้ายลูกนี้
สายตรงครับน้ำกระจายครับ เตะซ้ายครับเตะขวาหลุดครับทางด้านของเจ้าลูก้าโรมา แสนชัยยังเตะได้อีกครับ ลุงยังไม่เจ็บครับ สามสิบเจ็ดปีไปแล้วนะครับอายุห่างกันคู่นี้สิบสี่ปีด้วยกันครับ
คือแสนชัยอายุสิบห้าปีไอ้ฝั่งนู้นยังขวบนึงนะฮะ
ครับ
ยังเดินไม่ได้นะครับ
อืม ดูครับอูแข้งซ้ายแสนชัยนี่เชื่อขนมกินได้จริงๆครับหมัดซ้ายโดนอีกแล้วครับแกว่งอีกแล้วครับโดนซ้ายแกว่งอีกแล้วครับทางด้านของลูก้าโรมาครับกรรมการต้องนับเลยครับ
ครับ หัวทิ่มหัวตำแล้วครับยังไงครับ พยายามครับพยายามที่จะ ไม่ฟังกรรมการนับด้วยเหมือนจะสู้
อืมใจเย็นใจเย็นๆเดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวได้โดน
อืม ลักษณะจะเจอไรโนเข้าไปฮะ
<laughs> โอ้แต่แกก็ทนทนใช้ได้เลยแหมแอบกินไลโนหรือไปหรือเปล่า
อืม
เอ้าต่อยได้ไม่ได้เอาแข้งซ้ายครับพยายามบวกหมัดซ้ายนะครับทางด้านของแสนชัยถีบขวาครับ บวกหมัดขวาเหมือนกันครับบวกหมัดขวาครับลูก้าโรมา โอ้ยังมียังมีอารมณ์สนุกนะครับทางด้านของลูก้าโรมามีความสุขกับการชกกับแสนชัยแหละครับ
คือ ครับยึกยักหลอกเอาไว้ก่อน
ถือว่าเป็น อ่าเป็นเกียรติประวัติกับชีวิตนะครับโดนแสนชัยเตะโดนแสนชัยต่อยนี่มีความสุขมากๆ ไม่ลงครับ เดินครับแสนชัยครับ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่โอ้โหดูฮะ
โอ้ย โก่งตัวมาเข่าซ้าย
ดูครับแล้วก็ดูเผลอแล้วมาฟันศอกครับแสนชัยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ
ครับยักคิ้วให้พี่เลี้ยงบอกว่า
หายใจทางปากแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านของแสนชัยครับ
สบายๆ ครับ แหม่สามสิบเจ็ดแล้วฮะ
<laughs> โอ้ต้องบอกว่าคุณนพพรวาทินประธานบริหารของไทยไฟท์ของเรานี่ต้องบอกว่า เก้า ปีที่ผ่านมาที่ได้ร่วมงานกับไทยทีวีสีช่องสามทำให้มวยไทยนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมิติวงการมวยไทยเลยทีเดียวนะครับ
ครับก้าวไกลไปทั่วโลกนะ
เป็นรูปแบบ อ่าเป็นรูปแบบ sport entertainment ทำให้คนไม่ว่าจะเป็นเด็กทุกเพศทุกวัย
อืม ครับ
ดาราศิลปินต่างๆนานานี่คนไม่เคยเดินเข้าสนามมวยนี่อยากดูมวยไทยมากยิ่งขึ้นฮะ
โดยเฉพาะเราไปต่างจังหวัดนะฮะไทยไฟเดินทางมาต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดที่เราไปเนี่ย
อืม
ลูกเด็กเล็กแดง
ครับ
มากันเยอะมาเป็นครอบครัวมาดูมวยครับ
อืม
มาดูแล้วสนุกกลับบ้านไปก็มีความสุขเออ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มวยไทยไทยไฟมาดูแล้วรู้สึกว่าทุกคนดูได้
ครับ
ดูเป็นกีฬาเป็น sport entertainment นะฮะ
ครับคือคือเราดูในมิตินะครับเรามองในมิติของการพัฒนาครับแล้วก็ชาวต่างชาตินี่ก็เรียกว่า
ครับ
หันมาสนใจมากยิ่งขึ้นนะ
ครับและที่
ตอนนี้ยิมมวยเปิดขึ้นมานี่พึบพับพึบพับคุณสมจิต
ครับโดยที่ว่าโดยการชกของเราเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการพนันอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เกมการแข่งขันนี่สนุกนะครับสนุกแล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูก็ในสนามเวทีตื่นเต้นไปด้วยนะครับถือว่าไปซ้อมโชว์นะ
อืม อืม อืม
ถ้าตามโดยเนื้อผ้าแล้วซ้อมโชว์
อืม
จะหามวยที่ต่อกรกับเขานี่ยากเหลือเกิน
อ่ะเรียนเชิญครับคุณแดนนี่เบลสซิ่งครับ
And the winner is from Black Corner แสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม